อนุสรณ์แห่งความรักรัชกาลที่ ห้า ที่มีต่อพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระนางเรือล่ม พีระมิดพระนางเรือล่มหรือสุนันทานุสาวรีย์เป็นสถูปของพระนางเรือล่มอยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว จังหวัดจันทบุรีสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เพื่อเป็นที่ระลึกแก่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวีภายในสภูปพระนางเรือล่มบรรจุพระอังคารของพระนางเจ้า ด้วยเนื่องจากพระองค์ท่านเคยเสด็จประพาสน้ำตกพลิ้วเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด และทรงโสมนัสชื่นชมความงามธรรมชาติของน้ำตกพลิ้วยิ่งนัก การที่โปรดให้สร้างอนุสาวรีย์รูปปิรามิด ก็ด้วยทรงพระราชดำริว่า ทำเป็นรูปอื่นอาจไม่คงทนถาวรเพราะตั้งอยู่กลางป่าเขาลำเนาไพร อันไม่มีผู้ดูแลฉะนั้นเมื่อปิรามิดของอียิปต์ยืนยงคงทนได้ฉันใด ปิรามิดน้อยนี้ก็คงจะยืนยงคงทนอยู่เช่นกันณท่ามกลางป่าและเสียงไหลรินของ